วันนี้จะพาทุกคนมาติดเล็บปลอมไปด้วยกันนะคะ คือเคยติดหลายคลิปแล้วแหละ แต่ว่าไม่ได้มาพูดมาอธิบายว่าเราใช้กาวอะไรยังไงนะ แต่ว่าก็นี่แหละ วันนี้ก็เป็นคลิปแรกที่จะมาอธิบาย คือเราไม่ใช่เป็นคนแรกที่ติดหรอก แล้วก็ไม่ได้คิดค้นวิธีการนี้ขึ้นมานะ เราก็ทำตามคนอื่นเหมือนกัน ขั้นตอนแรกก็คือเตรียมหน้าเล็บนะ ตะไบให้เรียบร้อย แล้วก็ถ้าเกิดขยันขยันก็ดันหนังหน่อยเราอะบางทีก็ตะไบไม่ค่อยดี แล้วก็ไม่ได้ดันหนังอะไรเงี้ย มันก็จะติดไม่ค่อยทนนะ แล้วก็เราเป็นคนมือเหงื่อออกมือมันอะเวลามือมันแล้วเวลาหยิบกาวหยิบอะไรเงี้ย หยิบเล็บอย่างเงี้ย มันทำให้เล็บอะมันมันไปด้วย พอเล็บมันมันมันก็เหมือนกาวมันติดได้ไม่ดีอะก็ถ้าเกิดใครแบบมือมันแบบเราก็อาจจะแบบล้างมือก่อนมาทำแล้วก็ฉีดแอลกอฮอล์ที่มืออะไรเงี้ย มันจะได้เป็นแห้งๆนะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันบางทีมันก็มือมันบางทีมันก็มือแห้งนะ ไม่รู้มันขึ้นอยู่กับอะไรนะอันนี้ก็คือเตรียมเล็บไปเรื่อยๆนะขัดหน้าเล็บ เราก็ขัดไปนั่นแหละทรงๆเด็ดๆนะแล้วก็อันนี้ลองใช้กาวแบบกาวน้ำกาว 405 ป่ะหรือ 402 อะไรนี่แหละกาวที่ให้ feel เหมือนกาวตาช้างอะ่ะ อันนี้เราหยดไปบนเล็บเลยนะ แล้วก็จะเอาเล็บมาติดนะ ก็คือหยดไปให้เยอะนิดนึงให้มันพอดีกับเล็บนะ แต่ปัญหาของการติดกาวแบบนี้คือเล็บมันต้องพอดี ถ้าเล็บมันเล็กเกินอ่ะมันจะบีบหน้าเล็บ เพราะว่าเล็บมันสัมผัสกับตัวเล็บเล็บปลอมมันนะ มันสัมผัสกับตัวเล็บจริงเราเลยตรงๆ ถ้าเกิดเรากดลงไปมันก็จะเหมือน ถ้าเล็บมันเล็กเกินมันก็จะบีบหน้าเล็บมันก็จะรู้สึกไม่ค่อยสบายนะ อันเนี้ยเล็บอันเนี้ยเรารู้สึกว่ามันเล็กกว่าเล็บเราไปนิดนึงแล้วก็มันติดไม่ค่อยอยู่นะ เราก็เลยเปลี่ยนเป็นใช้กาวอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นกาวเจลมันชื่อ adhesive gel นะ ก็คือกาวที่เขาใช้ปั้นนูนใช้ติดอะไรอะไรแบบเนี้ย ก็อันนี้ก็เป็นกาวที่ไม่ติดมือนะ มือก็หยิบได้เหมือนที่เราหยิบเมื่อกี้นะ ก็หยิบไปเลย เนี่ยแหละมันทำให้เล็บเราติดไม่ทนด้วยเพราะว่ามือเรามันนะ แต่ว่ากาวแบบนี้ต้องใช้เครื่องอบนะทุกคน เราก็อบไปนั่นแหละ ติดไปอบไปนะทำไปเรื่อยๆ แล้วก็ดูนู่นดูนี่ไปด้วยนะ นี่ก็อบไปเรื่อยๆนะติดไปเรื่อย อันนี้คือที่เห็นในคลิปนี่คือประมาณตี 4นะ เพราะว่าเหมือนที่เคยบอกเรานอนไม่ค่อยหลับนะ นอนไม่หลับก็เลยลุกขึ้นมาทำลงทำเล็บนะ ดีกว่านั่งโง่ๆไปเรื่อยๆนะ ชอบตื่นกลางดึกประจำเลยช่วงหลังๆเนี่ย นี่ติดแล้วเล็บแบบเป็นไง สวยเลยเปลี่ยนเป็นคนละคนและดูเหมือนลูกคุณหนูดูเหมือนคนดูแลตัวเองอะไรเงี้ย แล้วเล็บอันนี้คือไม่ได้แพงเลย กาวก็กระปุกละ2-3 ยูโรเนาะแล้วก็เล็บก็แล้วแต่แบบอะนะ มันมีตั้งแต่1กว่าจนถึง5ยูโรอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยนะไม่เกิน ที่เอามาติดนะนี่เป็นไงติดแล้วดูดีมีชาติตระกูลนิ้วเนื้อสวยทรงเล็บอะไรสวยหมดนะไม่ต้องไปนั่งทำที่ร้านนานๆนะไม่ต้องไปอบเข้าเข้าออกออกนานที่ร้านแล้วก็ไม่ต้องจองคิว ไม่ต้องจ่ายแพงๆนะนี่ก็คือทำเองรวมๆแล้วต่อครั้งเสียประมาณไม่เกิน5ยูโรอะแล้วก็อยู่ได้ประมาณ2อาทิตย์นะเป็นไงจึ้งติดแล้วมันคือดีเนาะนี่เราติดเป็นเหมือนหัวใจแบบลูกแก้วลูกแก้วแบบนี้ด้วยนะ